เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย ประเทศไทยไม่เคยสิ้นคนดีเลือกนายกคนดีพรรคเสรีรวมไทย ปณิธานหาญกล้าอันยิ่งใหญ่พร้อมนำพาชาติไทยให้ก้าวไกลอย่างยืนยง จะรวมจิตรวมใจไทยทั้งชาติสร้างประเทศให้องอาจเสริมสร้างชาติให้มั่นคง ชาติศาสนากษัตราเทิดไว้สูงส่งประชาธิปไตยให้ดำรงคงคู่ฟ้าสถาพร แก้ปัญหาปากท้องของน้องพี่เลิกยากจนสักทีต้องอยู่ดีมีสุข หยุดคอร์รัปชันที่กินชาติกันสนุกทุกโครงการต้องทวนถูกเงินทุกบาททุกสตางค์ต้องปราบปรามยาเสพติดพิษร้ายขจัดพวกค้าขายคืนชีวิตผู้ผิดพลั้ง ปฏิวัติรัฐประหารต้องหยุดยั้งเพราะทำลายชาติพังทั้งระบบครบวงจรชายแดนใต้ได้กลับมายังผาสุขไฟใต้จะไม่ลุกสันติสุขต้องมาก่อนหยุดสงครามเสื้อต่างสีที่ร้าวร้อนให้ชื่นสุขเหมือนก่อนตอนที่เรายังรักกัน เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย
สั่นไปหมดแล้ว <laughs> รักที่สุดเลยค่ะ
สั่นไปหมดเลยคือดีใจใช่ไหมครับ รักที่สุดเลยเหรอครับโอ้ย
จริงใจอ่ะ
เห็นไหมครับขอบโอ้โหขวัญใจจริงชอบอะไรในตัวท่านครับพูด
ตรงดีพูดตรงประเด็นมากด่าประยุทธ์เสียละ
ด่าไปจะเสียเลยเหรอครับไปที่ไหนคนก็ต้อนรับครับ คนดีไปที่ไหนก็มีแต่คนรักครับ
คือมันได้ใจประชาชน ก็เหลือท่านนี่แหละที่พอเป็นแบบ
เป็นกระบอกเสียงได้เป็นที่พึ่งให้กับพี่น้องประชาชนประเทศขอบคุณนะครับขอบคุณโหสุดยอดนะครับพี่เยี่ยมมากครับพี่
อะไรที่พึ่งได้ฮะ ในยุคนี้นะ ขอบคุณมากนะครับผมขอให้ท่านได้ได้เป็นนายก ไม่ใช่ผมคนเดียวนะ
อ่าครับ
หลาย ๆ คนที่ที่รู้จักท่าน
ครับพี่
นะ ที่ท่านทำอ่ะตั้งแต่เป็นตำรวจแล้วก็จนมาเล่นการเมืองเงี้ยท่านเป็นคนตรงไปตรงมากล้าสู้กับอิทธิพลอะไรเงี้ย คือไม่กลัวอิทธิพล
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เออเนี่ยมันได้ใจประชาชน
ไม่พรรคเสรีรวมไทยจะพาชาติไทยให้วัฒนา เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมวันชัยรัตนขจรชัยนะครับผู้สมัครสสเขตลาดกระบังถ้าทุกท่านช่วยกันนะครับเลือกพรรคเสรีรวมไทยนะครับเลือกทั้งคนทั้งพรรคเสรีจะเป็นนายกท่านเป็นคนตรงไปตรงมาจะเข้ามาปราบเผด็จการให้ได้แล้วก็ปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันของประเทศแน่นอนครับ
เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย